สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับผม 18 กุมภา ANP นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น CVC กันนะครับผมเราไปกันเลยนะครับ เข้ามาเล่นสนามนะไปซื้อไป500นะครับผม ผมไปแคปมาหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ตอนเย็นๆนู่นเนี่ยตอนนี้ผมแคปเวลา 19:21 น.นะครับ ผมแค่หนึ่งตาเมื่อกี้นะฮะ มันเสียไม่ชัดนะครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรเสียดายนะพอแค่เสร็จแล้วต้องมาแคปใหม่ ซ้ำเลย สองตัว สองตัวเพื่อนๆถ้ายิงโดนมันก็โดนนะเพื่อน ไม่จูไม่เห็นนะเพื่อนเมื่อกี้มันมาทางนี้คิดว่ามาอ้อมผมว่ะ โอ้มีคนมาติดตามมาเพื่อน ในติ๊กต็อกนะ โอ้โหยิงโดนหัวเลยเพื่อน ใกล้ๆเอาดีเซล เขาน่าจะแอกแล้วเพื่อนผมไม่ต้านไปนั่นนะมองไม่เห็น <laughs> โทษทีโทษที เอาดีเซลนะเพื่อน วันนี้ลูกก็ยังดี ได้หมดได้วอลเลยวะ ผมซื้อหมูมาด้วยเมื่อกี้ เจอฮีโร่อีกหนึ่งตัวฝั่งเราก็ฮีโร่หนึ่งตัวก็ ไม่เสียเปรียบไม่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบนะฮะ เหมือนกันนะ มีข้างนอกนะเปิดเพลงนิดหน่อยนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห แตก วิ่งไปตรงเกินนะเพื่อน แตกเลยจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเพื่อน เอาใหม่ผมก็ได้ตัวนั้นนะ ดูครับผม อยู่อย่างนี้ก็แตกไปดิครับ ตัวนี้ก็ยิงหัวคมอยู่นะครับ เรียบร้อย <laughs> เพื่อนเราก็ต้องดูอย่างเงี้ยเพื่อน ผมตายก่อนเลย ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่แกมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะเราจะ ฝึกไปทำไมเนาะ ใช่ไหมเพื่อน ถ้าเราสู้อะไรไม่ได้เราก็เงียบนะเพื่อน แต่ผมไม่อยากเงียบนะผมไม่ใช่คนที่ใส่มันนะ ผมก็อยากจะพูดอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้ อยากจะพูดอะครับจะพูดไม่ได้ไม่ใช่ตานะครับ <coughs> เอาไปเลยครับ เมื่อกี้ได้แค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆไม่ work เลย ตาที่หนึ่งยิงได้หลายตัวโอ้ไม่ work เลย ตายหนึ่งฮะ เขาน่าจะโดนก่อนนะ ผมไม่มาคันนี้หรอกนะ เดี๋ยวไปเช็คนะ เอ๊ อยู่นู่นอ่ะ อยู่นู่นนู่นอยู่นู่นเพื่อน เอ๊สามตัวเลยว่ะ โอ้โหดู อยู่นะครับเนี่ย ยังโดนอ่ะดูวะ จะแพ้แล้วก็เพื่อน เขามาเพื่อตายกันนะผมมาเพื่อ <laughs> ยิงอย่างนี้เฉยๆ ถ้าแพ้ดูด่ากันนะเพื่อน อย่าดูอย่าด่ากันเลยนะฮะ ถ้าแพ้อย่าด่ากันนะเพื่อนๆเดี๋ยว ตอนนี้เราคือซะเขาได้เรา3-0แล้วนะครับ ผมได้แค่3ตัวฝ่ายเขาได้เยอะที่สุดก็4ตัว เดี๋ยวผมขอสักตัว2ตัวนี้ หัว2ตัว
早上人就么等的。
โอ้ฝั่งนู้นนะ ถ้าไม่หกก็อย่าวัดนะเพื่อน มันอยู่ไหนเพื่อน
โอ้
โอ้โหนี่ระเบิดเลยเพื่อน นี่ระเบิดผมก็เกลียดเลยเพื่อน
ได้ตายก็ได้
โอ้โหตายหมดแล้ว
หนึ่ง
เอา
ตัวรู้ให้หน่อย ตายเลย
มาแล้ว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  เพื่อนเราไม่ได้ยินนะผมไม่ได้เปิดไมค์ ผมเปิดให้ไต2ตัวแล้ว อยู่ที่เพื่อนเราเลยนะ นี่ครับผมโดนระเบิดนะ เพื่อนเราจะทำยังไงเนี่ย เรียบร้อยครับผม ก็ยื้อเวลาไป หนึ่งเกมนะครับ ดีเลยที่ผมได้2ตัวเมื่อกี้ เขาน่าจะเอาปืนชาร์จมานะเพื่อน ตอนนี้เราเล่นปืนชาร์จก่อนนะเพื่อน ดูเวลาไว้ก่อนนะครับ เล่นปืนชาร์จแน่นอนเราเล่น Desert ไม่ไหวนะ สวย ได้กรอบด้วย ได้กรอบสามนี้ก็สวยเลยครับไม่มี Desert ขาด Desert ไป อย่างนี้สวยดีครับไม่ทำพลาดเลยเพื่อน ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ทำพลาดเลยตรงนี้ มีอย่างเดียว <laughs> 3-2นะ มันก็เล่นไม่โหดเลยเมื่อกี้แต่มันชนะได้ งงอะ เล่นไม่โหดมันชนะเพื่อเราพลาดท่าตอนนี้เพื่อเราน่าจะเอาจริงแล้วเพื่อน เสียพักก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วขอโทษด้วยนะครับผม ขออภัย
เวลาไม่เคยรอคอย อันนี้ทีเล็กอันนี้ทีใหญ่ ทีไหนอะคิดไกลๆ
ดีนะ โอ้โห เพื่อน ระยะอันนั้นไปนะเพื่อน แต่ผมฆ่าหนึ่งตัวเขาฆ่าผมหนึ่งตัวแรกกันนะ <laughs> เออ ยิงโดนหัวเลยไหม โอ้โห โอ้ไม่ไหวแล้ว เขามีปืนคู่นะตัวสุดท้ายเดี๋ยวดูเพื่อนเรา เราเปลี่ยนไปตัวนี้นะน่าจะเห็นนะตัวนี้น่าจะเห็นนะ ให้ตัวนี้เข้า ไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ โอ้โอ้ใจหนึ่งละ เรียบร้อยโอ้โหมันเล่น W ของเลย ดูเพื่อนเราตอนนี้เล่น W ก็โหดเลย อันนั้นเล่น AW ได้เนาะ มั้ง เดี๋ยวเราเล่นปืนที่ ยิงนัดเดียวแล้วจ่องเลยเพื่อน ปืนนี้นะกันวะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วเพื่อน แพ้นะครับตอนนี้ <laughs> สู้เขาไม่ไหวนะครับผม ต้องขอโทษเลยนะครับผม สู้เขาไม่ได้แหละ ได้7ตัวแล้วเพื่อน ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ขอให้ติดตามผมด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ไลค์ก็ขอคนละไลค์นะครับเพื่อนๆแล้วก็กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ในอนาคตนะครับผม ผมไปแล้วครับผมกับผม 18 กุมภาพันธ์ AAP นะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย